ใครกินบ่
ไม่มีซอสเหรอ
ไม่ได้สั่ง
ฮะ
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่ง
ต้องจ่ายเพิ่ม
ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ไม่คุ้ม
อยู่นี่อยากได้ซอสก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
อืม
บ่คืออยู่ไทยเด้
แม่นไม่อั้น
ไม่อั้นแล้วฟรีด้วยไปกดเอาเท่าไหร่ก็ได้
ห้าถ้วยก็ห้าถ้วยได้
อืมเอียงก็เป็นเงินเป็นทองหมดเนาะอยู่นะ <laughs> จักสิกินเฮียงแน่ติล่ะ <laughs> เขาคิดราคาเท่าไหร่อ่ะ50 เซนต์
แล้วแต่ซอสด้วยมั้ง
เหรอ อยากจิ้มก็ต้องจ่ายใช่ไหม ถ้าเป็นอยู่ไทยนะเขากดกดกดมาเป็นถาดเหมือนที่ไก่ใส่ไก่หนูอยู่แบบเนี้ยอร่อยไหมที่ไทยซอส
ไม่เคยกินซอสพริก
เคยกินกับแม่แล้วใช่ปีก่อนหนูก็กินกับแม่
ก็อร่อย
อืมอันนั้นแหละที่หนูกินอ่ะซอสพริกแม่ไม่เคยกดซอสมะเขือเทศสักทีที่ไทย อร่อยไหมล่ะอืม
ไก่ฉ่ำไหม
ไหนดู
รอบนี้บ่มีแต่แป้ง
ฉ่ำไหม มันเป็นจังไดฉ่ำ
รอบอื่น มันมีน้ำมีเนื้อ
นี่นะไม่นะ อันนี้เขาเอิ้นฉ่ำอ่ะ อืม แบบนี้โฆษณาคุณลุงต้องเข้าแล้วล่ะโฆษณาดีแบบเนี้ย ใช่ไหม
ผู้พัน
ผู้พัน <laughs> ผู้พันต้องเข้าแล้วแหละแบบนี้
เลิฟไก่ผู้พันที่ไทยยิ่งอร่อย
จริงๆที่ไทยอร่อยอยู่นี่มันแซ่บบ่
ก็ พอได้อยู่
แก้ขัดบ่ ว่ารสเผ็ดว่าซั่นก็เผ็ดบักพริกไทยแม่นบ่บ่เผ็ดแบบ
หนูบ่เคยสั่งแบบรสเผ็ด สั่งแต่ปกติ
ไม่หมายถึงแม่กินไง เผ็ดแต่พริกไทยไม่เผ็ดแบบเมืองไทยนะ
อ่า
แล้วไก่ก็ไม่กรอบเหมือนที่ไทยด้วย กรอบแบบเหี่ยวอ่ะ แบบเหี่ยวๆแป้งไม่กรอบ แซ่บหรือหิว
แซ่บ
บ่เอิ้นแม่กินนำจักคำหวา
เอาบ้าง
<laughs> บ่ท้วงก็บ่เอิ้นเนาะ อืม กระเป๋าก็บ่วางแซ่บหลาย
ไม่รู้กะ มันก็ห้องเหล็กออกมา
ผู้ใด
เด็กหน่อย
อืม มันเฮ็ดหยัง
อันที่หนูพูดมันกู
เขาไปเรียกพนักงานในครัวออกมาแล้ว เขาไปเรียกพนักงานในครัวมาแล้วเห็นไหมผู้ชาย ยายใส่เสื้อนั้นด้วย ใส่เสื้อหนังด้วย ปลาหมึกอ่ะ
นั่งถ่ายอยู่เหรอ เอาปะ มื้อนี้บ่มีแต่อันแป้งเด้ มื้อนี้มีเนื้อ